สวัสดีครับ วันนี้เรามี SR 400 มาเสนอขายนะครับผม ก็คันที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เป็น SR 400 สีดำนะครับ เป็นตัวหัวฉีดนะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นมือสองนะครับผม นี้ขายอยู่ในราคา 170,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆกันนะครับผม อ๋อ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆสำหรับใครที่ชอบ รถสภาพเดิมๆนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เพราะ ภาษีทะเบียนไม่ขาดนะครับผม นี่ อาจจะพูดลิ้นพันกันหน่อยนะครับเพราะว่ากิน ลีโอไป2 ขวดนะครับผม อาจจะพูด ลิ้นพันกันหน่อยนะครับวันนี้ จะว่าเดิมก็ไม่เดิมนะครับแต่ทรงเดิมนะครับผมก็มีแถมของแต่งไปให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เรามาดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับก็จะมีนี่ มีใส่กอง น้ำมันให้นะครับผม ของเดโทน่านะครับ แล้วก็มีนี่แถม <laughs> ปลอกแฮนด์มะระไปให้นะครับ ตัวนี้ราคา 170,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ หรือไม่ก็ขี่เข้ามาดูที่ร้านคิวกิจเจริญ ได้นะครับผมที่รังสิตนะครับตรง หลังปั๊มปตท.ก่อนถึงแฟลตปลาทองนะครับสามารถมาดูมาลองขับได้นะครับ ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืม เข้ามาชมลองขับหรือว่า inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับผม อาจจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ